ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับนางทุงสะเทวีหรือคุณนุ่นวรนุชด้วยนะครับ สวยงามนะครับและสง่ามากๆ
นี่แหละค่ะ คือการแสดงขบวนวัฒนธรรม สมัยอยุธยานะคะ การจำลองพระราชประเพณีสนานสงวารีนะคะ ที่ตั้งแต่บนเรือลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เคลื่อนขบวนมายังด้านบนเวทีหลักของเราณริเวอร์พาร์คแห่งนี้
นี่แสดงให้เห็นนะครับถึงความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานได้อย่างชัดเจนจริงๆของประเทศไทยเรานะครับ
ชุดไทยโบราณห่มสบายแพรจีบนุ่งผ้ายกทอง จากอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยสวยงามมากๆจริงๆค่ะ
ใช่แล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีเครื่องประดับมงกุฎเพชรสร้อยเพชรเข็มขัดทองประดับเพชรจริงและยังมีเครื่องทองสมัยรัชกาลที่ห้า